ขวดโคกใส่กันเลยจ้าพี่น้องตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่บักถั่วใส่แครอท ขวด สวดจูนพูนคือเก่าเหรอจ้าเว้ย เอามุมใด อ่ะมุมนี้ สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลตำบักฮุงตำบักฮุงตำบักฮุงสวดจูนพูน พูนเด้ สิกินกับลวกเส้นเล็กเส้นเล็กลวกใส่ตะเกียบ คีบ จ้า ไม่บักฮุงไม่บักถั่วไม่แครอท ครับ ตอนแรกว่าสิตำเส้นเล็ก ว่าจะเอาเส้นอันนี้ไปตำมาให้ ท่านกินบ่เบิดย่านเส้นมันเปื่อย เลยว่าตำเส้นเล็ก ก็ได้กินเป็นตำบักหุ่ง แกมเส้นเล็กลวกค่ะ แกมตัวร้านเต่า สาม <laughs> มุมเดิมมุมที่เราคุ้นเคย มุนจักรอบไปเลยตัว <laughs> กินอยู่เฮือนเจ้าของไหม <laughs> เฮือนผัวบ่เฮือนเจ้าของ <laughs> อากาศตอนนี้รัฐควีนสแลนด์บ้านนอกควีนสแลนด์นะคะ อากาศคล้ายๆหนาหนาวบ้านเฮาเลยยามเกี่ยวข้าวไหม บ่หนาวแห้งแต่ว่าลมพัดวีวีวือวือ โอ้ยมันสิหม่อมใจมืออยู่บ่เนาะ มันเต่า ตำบักหุ่ง เส้นเล็ก เส้นเล็กมันสิสีจืดๆนะคะอัน ซีอิ๊วดำหวานบ่มี แต่ว่าคลุกกระเทียมเจียวก็เลิศแล้วล่ะ ผู้ชายอยู่รัฐควีนแลนด์ค่ะ คบกันมา3 ปีกว่าแล้วค่ะ แต่บ่ค่อยได้ออกสื่อ บางคนว่า เห็นมาออสเตรเลียกะ มาหาผัวใหม่บ่ประมาณนี้ หรือว่าเห็นไปเมลเบิร์น ไปหาผัวเก่าบอกคืนดีกันบอกสิแม่จ๊ะ บ่แม่น ไม่ใช่ แฟนคนนี้คบมา3 ปีกว่าแล้วค่ะ นะจ๊ะ ค่ะ <laughs> บ่อัปเดตเรื่องผัวหลายคนน่ะสิว่าโสด บ่โสดดอกจ้ามีผัวอยู่ บ่เคยว่าง <laughs> เห็นจังสิ ก็บ่ได้ว่างเด้ เนาะ <laughs> พอได้อยู่ แซ่บอยู่ <laughs> ตำบักหุ่งแซ่บอยู่ คนนั่นก็ มั่นใจในเบ้าหน้ามั่นใจในโบกดากในจักหน่อย <laughs> บ่สวยแต่แซ่บ เนาะ แต่ละคนมีข้อดีแตกต่างกันไปค่ะ โอเค อิ่มเด้อ